นี่เด้ ก็เจริญพร ญาติโยม ทุกท่าน มื้อนี้ก็เป็นวันพระขึ้น8ค่ำเดือน9ตรงกับวันที่5อาตมาสงสัยเมื่อวานนี่ สงสัยเห็นโยมพ่อมาตัดหญ้า ก็เลยนั่งคิดอยู่ผู้เดียวว่าเอ๊ะเพิ่นนี่คือมาตัดหญ้าไวแท้น้อ บัดเพิ่นว่าเว้าว่าวันพระอ้าว สงสัย เกือบไปบิณฑบาตมื้อนี้นะ บ่แม่นนับตั้งแต่ว่ามันวันที่5ก็ฮู้อยู่ดอกว่าวันพระแต่ว่าตั้งแต่วันที่1มานั่นน่ะ ไล่มาจากวันที่1มันคือฮอดวันที่5ไวแท้ซั่นดอกนะ เผลอแป๊บเดียวนะก็เลยสงสัย ก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็มีเรื่องแจ้งให้ญาติโยมได้ทราบ เรื่องข้อวัตรปฏิบัติวัดป่าบ้านพระนารายณ์ของเฮา วัดป่าวัดบ้านก็เป็น ศูนย์รวมจิตใจทั้งหมด แต่ก็ถือว่าซอยกันนั่นแหละวัดบ้านวัดป่าวัดบ้านก็คู่บ้านคู่เมืองมา วัดป่า เฮาก็ ซอยกันคือกันต่างวัดแต่ละวัดนี่ก็ถือว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ถือว่าเป็นสมบัติของศาสนาสมบัติของส่วนรวมของญาติโยมทุกคน อาตมานำเฮ็ดนำสร้างอยู่นี่ก็บ่แม่นของอาตมา แม้นอาตมาไปไส ก็เอาเป็นเจ้าของบ่ได้นะวัตถุทั้งหลายที่สร้างขึ้นมานี่ ก็บ่แม่นของอาตมาบ่แม่นของผู้ใด แต่เป็นของทุกคนนะ อย่างศาลา โรงครัวห้องน้ำกุฏิต่างๆก็บ่แม่นของไผ ถวายมาแล้วก็เป็นของสงฆ์เป็นของศาสนาเป็นของส่วนรวม เป็นของกลาง เป็นศาสนสถาน ที่เฮาทั้งหลายจะต้องรักษา เป็นหยังต้องรักษา รักษาศาสนา รักษาวัตถุของศาสนาเอาไว้ก็เพื่อว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่ปฏิบัติชำระจิตใจ ถ้าหากว่าบ่มีวัด บ่มีพระเจ้าพระสงฆ์ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็บ่ค่อยมี อย่างบ้านใดบ่มีวัด มีความสุขก็จริงอยู่ แต่ว่าพุทธศาสนาชาวบ้านชาวเมืองเฮา ชาวอีสานเฮา เฮาเฮ็ดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เฮ็ดมาตั้งแต่โดนแต่นานมาแล้ว เฮาก็ต้องปฏิบัติสืบต่อกันมา แล้วก็ปฏิบัติสืบต่อไปเรื่อยๆจนรุ่นลูกรุ่นหลาน แต่ว่าธรรมะสิยังคงอยู่นั่น ก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้าพระสงฆ์ ขึ้นอยู่กับญาติโยมที่ซอยกันปฏิบัติธรรมรักษา อย่างเช่นมาสวดมนต์ไหว้พระ มาฟังเทศน์ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินี่ละ นี่แหละพุทธศาสนาจะยั่งยืนต่อไป ถ้าเฮาบ่ปฏิบัติ ถ้าพระเจ้าพระสงฆ์บ่ปฏิบัติ บ่รักษาข้อวัตรปฏิบัติวัดวาศาสนา ญาติโยมบ่เข้ามาให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม มันก็สวย มันก็เริ่มเสื่อมถอยลง เศร้าหมองลงนะ บ่มีราศี ราศีก็เป็นวัดอยู่ แต่ว่าก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป แต่ธรรมชาติมันก็เป็นซั่นอยู่แล้ว แต่เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง ข้อวัตรปฏิบัติก็ลอยลงไป บ่คือเก่าคือหลัง ครูบาอาจารย์ยุคบุกเบิกเพิ่นพาเฮ็ดพาปฏิบัติ ยุคใหม่มาก็เฮ็ดตามโลก เฮ็ดตามกิเลสมากเกินไป ก็เลยทำให้มันเสื่อมมันเสียไป แต่ว่าตัวธรรมะ ตัวพุทธศาสนาแท้ๆ บ่เคยเสื่อมไปไสหรอก อยู่กับใจเฮาทุกคน ถ้าหากเฮาประพฤติปฏิบัติ รักษาศีล รักษาธรรม อยู่กับตัว อยู่กับใจของเจ้าของแล้ว บุญทานศีล ความดีตัวนั้นก็อยู่กับเฮาไปตลอด แม้นสิตายไปแล้ว ตัวนั้นมันก็จิตติดภพติดชาติไปอยู่ตลอดเวลา บุญมันบ่เป็นตัวเป็นตน บางคนว่า โอ้ย บุญบ่ได้ขี่ช้าง บาปบ่ได้ขี่ช้างสูบยามาหรอกว่า บุญนั้นเป็นนามธรรม บาปมันเป็นนามธรรม ก็คือสิ่งที่มองบ่เห็น แต่เฮาสามารถรับรู้ได้ เห็นได้อยู่กับตัวนั่นแหละ บาปบุญอยู่กับตัวเอง เฮาเฮ็ดบาป เฮาก็สังเกตง่ายๆ เฮาสิเศร้าหมองทันทีเลย สังเกตง่ายๆ บ่ต้องไปสังเกตอื่นไกล เวลาไปด่าคนอื่น ไปตีคนอื่น ไปผิดใจคนอื่น ใจเฮาสิเศร้าหมองลงทันที สังเกตง่ายๆ จริงบ่จริงก็สังเกตดู นั่นคือบาป ถ้าหากว่าเฮาให้คนอื่น ให้ทานคนอื่น พูดดีพูดจากับคนอื่น บ่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใด จิตใจเฮาก็มีความสุขความร่าเริง อยู่ในบ้านในซองก็มีมิตรร่วม มีมิตร มีบริวารหลาย ให้รู้จักให้ รู้จักแจกแบ่ง ใจเฮาก็มีความสุข นั่นคือบุญ สังเกตง่าย บ่ต้องไปสังเกตอยู่ไกลดอก บ่ต้องไปว่า ตายไปสิไปเป็นหยังบ่ต้องไปว่าเบิ่งอยู่กับปัจจุบันเจ้าของว่ามันเป็นจั่งใดถ้าเฮาเบิ่งอยู่กับปัจจุบันแล้วเฮาก็บ่ต้องสงสัยว่าบาปสิมีหรือบ่มีบาปมีบ่มีอยู่กับใจเอาใจเฮานั่นเป็นต้นเหตุที่สิออกไปสู่ภพต่างๆจุติจุติแปลว่าเคลื่อนเคลื่อนออกไปเคลื่อนไปหาที่อยู่ใหม่ที่อยู่เปรตแน่เทวดาแน่พรหมแน่มนุษย์แน่สัตว์เดรัจฉานแน่สัตว์ในอบายภูมิสัตว์ในอบายภูมิมันคือพวกหมาพวกแมวพวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่มันเกิดพวกเกิดในไข่อัณฑชะสังเสทชะ พวกเกิดในเถ้าไข่เกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในไข่กับพวกนกหนูนกไก่พวกนั้นเกิดในไข่ แต่มนุษย์เฮานี่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐเกิดในครรภ์เกิดในครรภ์แล้วเป็นมนุษย์รอบรู้ คุณงามความดีสามารถสร้างคุณงามความดีได้เฮาก็พยายามเฮ็ดพยายามทำเพราะว่าความตายนี่มันบ่ฮู้ว่าสิมามื้อใดบางคนว่าป่วยนิดหน่อยเข้าโรงพยาบาลหมอก็ฉีดยาพิษให้ตายก็มีนี่เป็นลักษณะจั่งซั้นนี่เฮาเกิดมาเมืองพุทธศาสนาเป็นเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่ร่มเย็นเป็นสุขที่สุดถ้าหากอยู่ต่างประเทศนี่บ่ได้อยู่ดีปานนี้เด้พุทธศาสนาก็บ่ค่อยได้พ้อและฉะนั้นอย่าไปหาดูถูกประเทศไทยว่าบ่ดี ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่สงบสุขที่สุดแล้วเป็นประเทศที่มีพุทธศาสนาเป็นประเทศที่มี สถานที่เฮาสร้างคุณงามความดีได้ตลอดเรื่องประเทศเฮาไปเกิดอยู่ประเทศแอฟริกาไปหยังหัวดำๆหยองๆโตดำๆตาเหลือกๆปากโกนๆนั่นเป็นตาเลียโตนนั่นก็บ่ได้พบพุทธศาสนาตายแล้วอยู่ประเทศญี่ปุ่นจังซี่มันขึ้นสึนามิมานี่ซัดกำแพงซัดหมู่บ้านแต่ละเที่ยจมหายขนาดไหนถึงสิมีบ้านมีเรือนหรูหรางามขนาดใด มันเป็น บ่แม่นปฏิรูปประเทศวาสะบ่อยู่ในประเทศที่สมควร นี่เฮาอยู่ในประเทศไทยคืออยู่ในประเทศที่สมควรถือว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุด แต่พระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกพวกเทพเทวดาไปว่าปฏิรูปประเทศวาสะอยู่ในประเทศอันสมควรเอตมังคลมุตตมัง ซึ่งเป็นมงคลอย่างสูงสุดนี่เป็นสิ่งสำคัญ เป็นมงคลอย่างคัก บ่ว่าอยู่ในประเทศ บ่ว่า หลายๆอย่างก็เป็นมงคลซึ่งเพิ่นตรัสไว้38ประการถ้าหาก เฮาสิมีมงคลมีคุณงามความดีอยู่กับใจบ่ต้องไปแสวงหาอย่างอื่นดอกนั่นพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้แล้วมงคล38ประการพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็สวดอยู่บ่เซาอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง เห็นบ่การบ่คบคนพาลเป็นเบื้องต้น เบื้องต้นคือบ่คบคนพาลคบแต่บัณฑิตบ่คบคนพาลน่ะคือบ่คบผู้ที่พาเฮาไปทำเสื่อมเสียพาไป เสียหายอีหยังนี่คนพวกนี้ปอกลอกคนปอกลอกคนพาไปในทางฉิบหายนี่คือพวกคนพาลหลอกลวงต้มตุ๋นนี่เฮาบ่คบพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่สรรเสริญแต่หากเฮาว่าโอ้ยคบทุกคนโลดเป็นมนุษย์คือกันน่าสงสารซอยเหลือไปอันนี้ก็บ่ได้เฮาต้องมีปัญญามีสติคือกันว่าควรคบบ่ควรคบถ้าคนพาลเฮาก็บ่ควรคบ ถ้าบ่คบคนพาลคบแต่บัณฑิต พาไปสร้างคุณงามความดีพาเฮ็ดดีทำดีพูดดีคิดดีก็เป็นมงคลอย่างสูงสุดคือกัน พอเฮา เริ่มต้นเฮาปฏิบัติได้มงคล ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายใจเฮาก็ อโศกังบ่มีโศกเขมังจิตเกษมไปนี่เป็นเรื่องสำคัญจิตเฮาก็มีความสุขความเจริญ เฮาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามีหน่อยก็ทำไปตามหน่อยมีมากก็ทำตามกำลังพิจารณาเอาบ่ว่าวัตถุบ่ว่าอิหยังนั่นล่ะทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาพิจารณาเอาเฮาต้องเก็บต้องสร้างเด้ถ้าบ่สร้างนี่เฮาสิบ่มีเสบียงคือหยังเฮาไปเดินทางต่างๆไปประเทศนอกไป ต่างจังหวัดถ้าเฮาบ่เตรียมเสบียงอาหารการกินบ่มีน้ำคอก็แห้ง ไปไสมาไสก็ต้องมีเสบียงติดตัวนี่เฮา เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารคือกันทานศีลภาวนาก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเฮ็ดต้องทำเก็บเล็กเก็บน้อยไปเดี๋ยวมันเพิ่มไปเรื่อยๆสิ่งใดที่บ่ดีก็ค่อยชำระสะสางออกไปเรื่อยๆ เฮาก็ฮู้อยู่ทุกคนนั่นแหละว่าสิ่งใดดีบ่ดีถ้าบ่ดีก็บ่ต้องไปเสียใจบ่ต้องไปด่าเจ้าของว่าบ่ดีจั่งซั้นสิ โอกาสมันยังมีก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวให้มันดีนี่จัดเข้าในหมวดศีลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวให้ดีแล้ว คุณงามความดีมันก็เพิ่มขึ้นเฮาก็เพิ่มพยายามเพิ่มเข้าไป ต่อไปจิตใจเฮาก็มีความสุขความเจริญมีความสุขเจริญรุ่งเรืองอยู่กับตัวเฮานั่นล่ะถึงเฮาบ่ร่ำบ่รวยก็ตามแต่ว่าทรัพย์ภายในเฮามีคืออริยทรัพย์ส่วนทรัพย์ภายนอกเฮาเคยสร้างมาส่ำนั้นเฮาก็ได้ส่ำนั้นล่ะเฮาก็บ่ต้องไปเสียใจแต่ว่าทรัพย์ภายในก็อย่าให้ขาดก็คืออริยทรัพย์คือทรัพย์ที่ประเสริฐนั่นเองทรัพย์ภายในคือบุญทานศีลภาวนาอยู่ในใจล่ะสร้างเอาเฮ็ดเอาตายแล้วเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลย แม่นสิป่วยอยู่นี่ก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้แต่ทางใจ แต่ว่ามันสิเฮ็ดได้ส่ำบ่ล่ะมันป่วยหนักใจก็ห่วงหาอาวรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจเศร้าหมองฉะนั้นต้องพยายามฝึกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ยังแข็งแรงอยู่คุณงามความดีมันสิได้เพิ่มพูนมีกำลังหลายเวลาป่วยเวลาหยังเฮาก็บ่ได้เสียใจอันนั้นเฮาบ่ได้เฮ็ดอันนี้เฮาเฮ็ดแล้วอันนั้นเฮา เฮ็ดพอแล้วอันนี้ก็บ่เสียดายอิหยังดอกตายก็ไปซะ พอแล้วเฮาก็เจริญรุ่งเรืองต่อไปเฮาก็ สุคติก็เป็นอันหวังได้สุคติก็คือไปในทางที่ดีที่งามบ่ตกในตกต่ำตกต่ำคือตกไปทางเปรตผี เดรัจฉานต่างๆนั่นคือตกไปในทางบ่ดี ถ้าตกไปทางดีคือไปมนุษย์ไปเทวดาไปพรหม ไปในทางที่ดีดังนั้นขอให้ทุกท่านนะจงพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เป็นอากาลิโกบ่มีกาลบ่มีเวลาปฏิบัติยามใดเฮ็ดตอนใดก็ได้บุญทั้งนั้นได้ตลอดเวลาเฮ็ดยามใดได้ทั้งนั้นบ่แม่นว่า เฮ็ดมื้อนี้ไปให้ผลมื้ออื่นบ่ได้ ให้เฮ็ดมื้อนี้เฮาก็ได้มื้อนี้ละบุญมีความสุขในมื้อนี้แล้วเฮาก็พยายามเพิ่มพูนเข้าไปนี่ธรรมะอาตมาฝากไว้ประจำวันพระนี่ขอให้ทุกท่านนำไปพิจารณานะ